Hello everyone, in this video we are going to do exercise on page number 46. Extra, extra กิจกรรมเสริมทักษะ Write about your friends using comparative and superlative adjectives. Glue their photos or draw their pictures. นักเรียนนะคะจะต้องเขียนประโยคเปรียบเทียบเกี่ยวกับเพื่อนของนักเรียน พร้อมติดภาพหรือวาดภาพของเพื่อน ถ้าไม่มีภาพก็ไม่เป็นไรค่ะ เราวาดเอาจะง่ายกว่านะคะ Worksheet ใบงาน Topic เรื่อง my best friends เพื่อนสนิทของฉันนะคะ หลายคนก็ต้องเติม s เข้าไป First name คือชื่อ ชื่อในที่นี้คือชื่อของนักเรียนเองนะคะ Last name นามสกุล Number and class เรามาดูแบบฝึกหัดที่เขาให้เราทำเลย หัวข้อคือ my best friends คนที่เขายกตัวอย่างมาให้จะเป็นรูปเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ This is June. This is แปลว่านี่คือตามด้วยชื่อคน คนในที่นี้ก็คือชื่อจูนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคต่อไปนักเรียนก็จะต้องบอกว่า ใครคนนั้นชื่ออะไรนักเรียนต้องขึ้นต้นไว้เลยค่ะว่า this is แล้วก็ตามด้วยชื่อใช่ไหมคะ เขาบอกอีกว่า she is nice. She is nice ก็คือให้นักเรียนบอกว่าเขาเนี่ยมีบุคลิกลักษณะเป็นยังไง Nice แปลว่าดีก็คือนิสัยดี ทำไมต้องตอบ she เพราะ June เป็นชื่อผู้หญิง พอเราเขียนประโยคต่อไปเกี่ยวกับจูน เราจะต้องใช้ she แทนค่ะ เราจะไม่บอกว่าจูน จูนอีกนะคะ ก็คือจูนเราจะเอ่ยแค่บรรทัดแรกเท่านั้น ประโยคเปรียบเทียบค่ะ เขาบอกว่า she is the tallest student in the class. She ก็คือจูนใช่ไหมคะ Is the tallest student in the class. จูนเนี่ยเป็นนักเรียนที่สูงที่สุดในห้องเรียน นักเรียนจะต้องวาดเพิ่มอีก 3 คนค่ะ คุณครูจะยกตัวอย่างมาให้ แนะนำนักเรียนนะคะว่าควรที่จะดูของครูเป็นตัวอย่าง ไม่อยากให้นักเรียนลอกนะคะ เพราะว่าอยากให้นักเรียนใช้ความคิดจินตนาการของตัวเองมากกว่า คนแรกที่คุณครูจะวาดก็คือวาดรูปเด็กผู้ชายค่ะ คุณครูบอกว่า This is Mike. ชื่อเพื่อนของคุณครูก็คือ Mike ใช่ไหมคะ ชื่อคนนะคะไม่ว่าอยู่ตำแหน่งไหน พยัญชนะตัวแรกต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ โอเค ครูบอกแล้วว่า this is Mike นี่คือ Mike ประโยคที่ 2 ตรงนี้เขาขึ้นต้นด้วย she ใช่ไหม เพราะจูนเป็นผู้หญิง แต่ถ้าไมค์เป็นผู้ชาย นักเรียนจะต้องใช้สรรพนาม he แทนค่ะ ตามด้วย is เหมือนเดิม เพราะว่า is เนี่ยจะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์จำไว้เลยนะคะนักเรียน ถ้าประธานเป็นเอกพจน์ Verb to be ต้องเป็น is เสมอค่ะ This is this is ก็ต้องเป็น is เพราะว่าเราหมายถึงชื่อคนหนึ่งคน คุณครูจะบอกว่าไมค์เนี่ยเป็นคนฉลาด ฉลาดภาษาอังกฤษก็คือคำว่า clever เวลานักเรียนเขียนนะคะ อย่าลืมจุด full stop ด้วยนะ ต่อไปประโยคเปรียบเทียบค่ะ ก็ขึ้นต้นด้วยคำว่า he เหมือนเดิม He is คุณครูจะเปรียบเทียบว่าไมค์เนี่ยตลกมากกว่าครูคำว่าตลกในภาษาอังกฤษคือ funny แต่ถ้าเราจะเติม er เข้าไป เราจะต้องเปลี่ยน y เป็นอะไรก่อนคะ เปลี่ยน y เป็น i แล้วก็ค่อยเติม er ใช่ไหมคะ ตามด้วยคำว่า than ซึ่งเราเปรียบเทียบไมค์กับตัวครูเองใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่าฉันในที่นี้เราจะไม่ได้เขียนท้ายประโยค เพราะเราเป็นคนโดนเปรียบเทียบไง เราจะต้องเปลี่ยนจากคำว่า I เป็นคำว่า me ประโยคนี้ก็จะได้ว่า He is funnier than me. เขาเนี่ยเป็นคนที่ตลกมากกว่าฉัน บรรยายเกี่ยวกับไมค์เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ กลับมาดูที่ประโยคแรกค่ะครูบอกว่า This is Mike. นี่คือไมค์ He is clever. เขาเป็นคนฉลาด He is funnier than me. เขาเนี่ยเป็นคนที่ตลกมากกว่าฉัน ภาพที่สองที่คุณครูที่จะต้องเขียนลงไป เป็นเพื่อนผู้หญิงค่ะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรอีกเหมือนเดิมคือคำว่า this is ตามด้วยชื่อใช่ไหมคะ เพื่อนของครูคนนี้ชื่อว่ามะลิมะลิคือชื่อเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะนักเรียน เพราะฉะนั้นสรรพนามตรงนี้จะต้องเป็น she หรือเป็น he เอ่ย จะต้องเป็น she ใช่ไหมคะคำว่า is ก็เอาลงมาเลย ตามด้วยลักษณะนิสัยของมะลิ คุณครูจะบอกว่ามะลิเนี่ยเป็นคนขยันคำว่าขยันในภาษาอังกฤษคือคำว่า hard working และประโยคเปรียบเทียบสุดท้ายที่คุณครูจะเขียนลงไป คุณครูจะบอกว่ามะลิเนี่ยเป็นคนที่มีระเบียบมากที่สุดในชั้นเรียน ขึ้นต้นด้วย she is เหมือนเดิมนะคะคำว่ามีระเบียบในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า organized. Organized แปลว่ามีระเบียบใช่ไหมคะ Organized มีทั้งหมด 3 พยางค์ organized คำที่มีมากกว่า 1 พยางค์เนี่ยนักเรียน เราจะต้องเติม er หรือ est ลงไปแบบนี้ไหมคะ ไม่ เพราะอะไร เพราะมันยาวค่ะ เพราะฉะนั้นคำที่มี2ถึง3พยางค์ ถ้าเราจะเปรียบเทียบขั้นกว่าหรือขั้นที่สุด เราจะต้องเติมคำว่า the most ลงไปค่ะ The most แต่ถ้าขั้นกว่าก็ตรงนี้ก็ต้องกลายเป็น more ใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้คุณครูเปรียบเทียบขั้นที่สุดก็ต้องใช้คำว่า the most นั่นเองค่ะ เวลาเราจะบอกว่าที่สุดที่สุดอะไรล่ะ นักเรียนจะต้องเติมคำนามลงไปด้วยนะคะ ทีนี้คุณครูบอกว่าเขาเนี่ยมีระเบียบที่สุด คุณครูจะบอกว่าเขาเป็นนักเรียนที่มีระเบียบที่สุด ซึ่งภาษาไทยเราจะบอกว่านักเรียนที่มีระเบียบที่สุดใช่ไหม ในภาษาอังกฤษเขาจะเอาคำว่ามีระเบียบที่สุดขึ้นก่อนคำนาม คุณครูจะเขียน student ไว้ข้างล่าง student in the class เพราะฉะนั้นประโยคสุดท้ายคุณครูก็จะได้ว่า She is the most organized student in the class. เขาหรือมะลิใช่ไหมคะ เป็นนักเรียนที่มีระเบียบมากที่สุดในชั้นเรียน เพื่อนคนสุดท้ายที่คุณครูจะเขียนลงไปเป็นเพื่อนผู้ชายนะคะ นักเรียนสามารถเปลี่ยนจากคำว่า this is เป็นอย่างอื่นก็ได้ค่ะ ถ้าเพื่อนเป็นผู้หญิงนะคะ ใช้คำว่า her name ค่ะ ตามด้วยคำว่า is ชื่ออะไรก็เขียนลงไป แต่ในที่นี้เพื่อนของคุณครูเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ คุณครูก็จะบอกว่า his name is ตามด้วยชื่อของเขาค่ะ เพื่อนของคุณครูคนนี้ชื่อว่าเจมส์เพราะฉะนั้นคุณครูก็เติมชื่อเขาลงไปเลยก็คือชื่อเจมส์นั่นเอง เจมส์นะคะจะต้องมี s เสมอค่ะ ต่อไปเจมส์เนี่ยเป็นชื่อผู้ชายหรือผู้หญิงเอ่ย เป็นชื่อผู้ชายสรรพนามที่จะต้องเอามาเขียนในประโยคในที่นี้ก็คือคำว่า he นั่นเองค่ะ He is ตามด้วยลักษณะนิสัยของเขา หรือสิ่งที่เขาแบบเด่นๆก็ได้นะคะเรียน personality อะค่ะ แต่คุณครูจะบอกว่าเจมส์เนี่ยเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนหล่อ ผู้ชายใช้คำว่า handsome ผู้หญิงใช้คำว่า beautiful ประโยคสุดท้ายคุณครูจะเปรียบเทียบก็คือการวิ่งแล้วกันเนาะ เจมส์เป็นคนที่วิ่งเร็วมาก เพราะฉะนั้นเจมส์เป็นผู้ชายก็ต้องใช้คำว่า he is วิ่งเร็วคำว่าเร็วที่สุดคือ the fast แต่ทีนี้เร็วที่สุดมันต้องเติมอะไรเอ่ยนักเรียน ต้องเติม est ใช่ไหมคะ เขาวิ่งเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นนักวิ่งภาษาอังกฤษคืออะไร นักวิ่งภาษาอังกฤษคือ runner วิ่งเร็วที่สุดในคลาสใช่ไหมก็ต้องเป็น in the class เดี๋ยวเรามาทวนเจมส์อีกครั้งหนึ่งนะคะครูบอกว่า His name is James. ชื่อของเขาคือเจมส์ He is handsome. เขาหล่อ He is the fastest runner in the class. เขาเป็นนักวิ่งที่เร็วที่สุดในชั้นเรียน คุณครูนะคะก็อยากรู้ว่านักเรียนเนี่ยเขียนถึงเพื่อนตัวเองไงบ้าง แชร์ในช่องคอมเมนต์ให้คุณครูอ่านด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ Thanks for hanging out with me until the end. Keep practicing and learning English. Bye bye.